Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe.
โอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านกันเลยนะฮะตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับรายการ scztv นะครับผมก็เราก็อยู่กันในเกมเศรษฐีที่คนรวยก็เจ๊งได้นะฮะโอเคนะฮะซึ่งเนื่องจากอีเวนต์ใหม่มานะครับผมซึ่งเป็นอีเวนต์แป๊บนึงเครื่องแม่งค้างเป็นอีเวนต์ไอ้นี่นะฮะ <coughs> ตัวละครที่ถูกปลุกหรือปาร์ตี้ไวเดย์นะฮะวาเลนไทน์ไม่ใช่วาเลนไทน์น่าจะใช่วาเลนไทน์เลยฮะ โอเคนะก็มีตัวที่ถูกปลุกก็มี3ชาติถูกปลุกมานะครับผมก็แล้วก็มีไวที่ถูกปลุกมากับเลขายุนอานะฮะผมหาได้ ก็แค่เลขายุนอานะตัวอื่นนี่ ไม่ค่อยเทพมากนะฮะแต่ว่าเราไปดู skill ของแต่ละตัวก่อนเลยนะฮะก่อนที่จะรีวิวนะ ซึ่ง ก็จะมีไวที่ถูกปลุกนะฮะก็ความสามารถนะฮะก็จาก เพิ่มค่าผ่านทางนี่รวยมากนะฮะ 165% หลังตาที่6นะครับผม skill เพิ่มเป็น 25% เอ้ย หรือ 25% อยู่แล้วน่าจะ 25% อยู่แล้วนะฮะ ส่วนเลขาฮารุกะที่ถูกปลุกนะที่ผมมีนะครับผมก็ เมื่อเบิ้ล3ครั้งนะฮะมีโอกาสบินรอบโลก 80% แต่หลังตาที่6นี่จะเป็น 90% เลยทีเดียวเนี่ยซึ่งพูดง่ายๆว่าหลังตาที่6นี่เบิ้ล3ครั้งนี่น่าจะบินทุกตานะฮะผม โอเคส่วน skill นะฮะเป็นโอกาสเบิ้ล 30% นี่เยอะที่สุดในเกมแล้วส่วนเลขายุนอาที่ไม่ถูกปลุกนะฮะผมก็คือหลับอยู่นั่นเองไม่ใช่โอเค เมื่อทอย double 3ครั้งก็เป็นแค่ 75% ไม่มี skill ปลุกใดๆทั้งสิ้นนะแล้ว double ก็เป็น 25% พูดง่ายๆว่าเป็น Ultimate Dark Melody ขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะ ส่วนเจ้าโคนี่ที่ถูกปลุกนะฮะหรือ1ใน3ชาติของเรานั่นเอง ก็คือ โอกาสบินมากสุดถึง 30% เลยนะฮะหลังตาที่6แต่ถ้าก่อนตาที่6นี่จะเป็น 20% อยู่นะครับผมแล้วก็ มีโอกาสที่ skill ก็ยังงอกง่อยเหมือนเดิมนะฮะเดิน2เท่าในตาแรก 85% นะ ต้องใช้คู่กับพวกขนนกนะส่วน skill บาวนี่ค่าผ่านทางนี่แพงพอๆกับหมีเลยนะแต่แค่น้อยกว่า 5% หลังตาที่6นะครับผม ส่วน skill ก็ยังงอกง่อยเหมือนเดิมนะฮะก็คือทอย double ในตาเลขซื้อเอาก็ได้ เฮ้ย อันนี้นะฮะก็คือ โอ้อันนี้แซลลี่นี่เป็นตัวโหดเหมือนกันนะฮะซึ่งเป็น3ชาติ ultimate ขึ้นมาถือว่าโหดเหมือนกันนะฮะก็คือเหยียบเมืองตัวเองนี่ได้ตังค์เพิ่มถึง 80% เลยฮะหลังตาที่6โอเคส่วนก่อนตาที่6นี่ก็ยัง 70% นะครับผม จากนั้นความสามารถก็คือสลายการป้องกันนะตามสเก็ตบอร์ดพี่เกเขานะครับผมสเก็ตบอร์ดเขาดีจริงๆเนี่ย โอเคนะฮะจี้ที่ใช้นะครับผม ก็มีหมวกกันน็อกโง่ๆนะที่รีออฟไปแล้วก็ไม่ได้อะไรดีขึ้นมาได้คืนเริ่มเกม คุกกี้บวก1กับกล่องบิน CO นะกระดิ่ง ที่ถูกปลุกออฟ 42% เดินตกมือออฟแหวนเฮนรี่นะครับผม แล้วก็หมีออฟน้ำหอมไปนะลุยห้องเพชรเบาๆตาหนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยว โหมดป้องกันก่อน แหมนี่ก็ป้องกันมั่วๆนะฮะ หลังจากนี้กดโอ้ได้ตั้ง151ครั้งเนี่ย แม่ โอเคนะฮะ เราจัดห้องเพชรเลยนะฮะสักหนึ่งตาอะไรประมาณนั้น เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของประเทศชาตินะไม่ใช่ ตัวนี้นี่ถือเป็นตัวที่เล่นยากนะฮะตอน Dark Melody มาใหม่ๆนี่ก็เล่นยากพอแล้วนะฮะเพราะ skill เบิ้ลนางออกปุ๊บนี่มั่วเลยนะฮะ พูดง่ายว่าเบิ้ลไปยันนู่นน่ะ ทอย2นี่เบิ้ลออกนี่โอกาสออก10นี่มีเยอะมาก หรือไม่ก็ออก6ออก8อะไรเงี้ยพูดง่ายว่ามันมั่วนะฮะ เป็นตัวที่เพี้ยนพอสมควรแต่ว่าพอดีว่าเบิ้ลแล้วมันได้เปรียบไง โอเค ยังไงว่า ตัวที่ Dark Melody ที่ว่าเบิ้ล 25% เล่นยากแล้วตัวนี้เล่นยากเข้าไปอีกโอเค โอ้โห ตอนแรกผมก็ไป test มาแล้วมันก็ เล่นยากนะ บางทีนี่เบิ้ลลงคุกไปเลย เครียดเลยนะฮะจะไม่มีใครเล่นกับเราจริงๆใช่ไหม เขาเห็นว่าเรามีตัวใหม่อ่ะ เขาไม่เห็นหรอก กูเพ้อไปนะ โอเค เรา ก็คือจากตังล้านหนึ่งนะฮะก็ตอนนี้ก็เหลือ200,000พูดง่ายว่าจากตัง5 ล้านแหละแต่อีเวนท์ที่แล้วนี่โคตรเปลืองตัง โอเค นะครับ นั่นยัง สรุปที่ไม่มี Dark White Alice มา มันจะมี Dark White Alice ทำไม ไอตอนอีเวนต์ Dark นะฮะเพราะว่ามันจะมาเป็นที่ถูกปกเจอคนเล่นด้วยแล้ว จัดมา โอ้โห เป็นอะไรที่เหมาะกับการรีวิวมากฮะโอ้โหเลขาอัพ1เลยนะเว้ยโหดมาก แน่ได้เป็น CA บวกปะโท เราจะทดสอบ skill เบิ้ลก่อนเลยนะฮะออกวะ นี่แหละ skill เบิ้ล <laughs> ออก8ไปแล้ว โอเค นี่เขาจะตามเรามาไหมฮะ เขานะไม่น่าพ้น8ป่ะ หรือไม่ก็อาจจะดวงดีอะไรประมาณนั้น โอ้โหเอาเรื่องว่ะได้10ด้วยว่ะจะแพ้แล้วเนี่ย ไม่ได้แล้ว น่าพอ4ออก6ด้วย ยึดนี่โคตรแพงบอกเลย โอเคนะออกมาได้เบิ้ลนี่จะเป็นอะไรที่โหดมาก นี่แหละได้เบิ้ล แล้วเราต้องโชว์ skill ให้ครบก่อนนะโอเค ซึ่งตอนนี้นี่โคตรเสียเปรียบตั้งแต่ลงคุกเลย โอเคนะครับเราจะ ทอยสัก7นะฮะ ทอย7ออก7ก็ถือว่า ไม่ได้ใส่คุมเต๋าบวก6นะก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับผม แม่นไม่ติดเกตด้วยแสดงว่าดวงล้วนๆดวงล้วนๆไม่มีโชคผสมเดี๋ยวคืออะไร เขาดึงความฉลาดออกมาใช้ได้ไม่หมดนะฮะ โอ้ย กระตุกมาก ปกติมันจะกระตุกเวลาอัดนี่แหละ อันนี้ skill ไม่ได้ออกนะเบิ้ลเองล้วนๆทอยสดนะเวลาเรากดคู่ขี้นะเอาเบิ้ลอะไรจะไม่ออกนะ หลายคนจะไม่รู้จะยังไม่รู้กัน นี่ฮะเอาเบิ้ลก็จะเบิ้ลมั่วเลยเห็นไหมทอย2ออกไป6นู่น แต่ว่ามันก็ได้เมืองอ่ะเพราะมันตอนนี้เรายังอยู่ในนี่อยู่แถบคู่อยู่ ตรงนั้นเป็น7นะถ้าเบิ้ลออกไม่โดนแน่นอนครับผม เห็นไหม บินปะ เยี่ยมจัดว่าเด็ดนะฮะตัวนี้ อุ้ยต้องตัดแล้วล่ะครับไม่งั้นเขานี่น่าจะ ลำบากเกินทน โอเคนะเราจะไปเหยียบหัวเขาเป็นมาริโอเลยนะฮะ ซีโอไม่ออกด้วย ผมจะพยายามทอยสดนะเพื่อจะได้เห็นความสามารถของเจ้าตัวนี้กัน โอเค ยังไงครับเลขายุนอาอัพ1ฮะ สู้อัพ30นี่มันยังเร็วพันปี เจอกับพี่นี่ รับรองได้เลยโหนี่สร้างเมืองขี้ด้วย เอาเรื่องว่ะ ไอชา บอกตรงๆว่า เพียน <laughs> ทอยสองหรือเมื่อกี้ทอยแรงไปเหรอ ไม่น่าใช่ โอ้นี่เราอยู่ช่องขี้แล้วเราต้อง พยายามขยับขยายไปช่องคู่นะฮะขยับขยายขยับขยาย <coughs> เสียงแหบลึงมาขออภัย เอ้า ปาโท เมื่อกี้นี่ สาแบบอยู่จุดดีแล้ว โอเคเรามาเล่นปีนเชือกโง่ๆนะไอเกมเล่นกระเด็นนิดนี้นะเราจะหยุดนะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาเขาออโต้ไปแล้วเขาไม่บินนะโหเขาใจดี ออกเป็ดไม่ซีโอต้องมาแล้วจังหวะนี้ หมาก็แย่ละ นางฟ้าเตะ เดี๋ยวนี่คืออะไรเนี่ย นี่ว่าบินได้ด้วยเอาปอน FC ใครคือปอน FC เนี่ยจังหวะนี้ผมไม่รู้จักฮะ เดี๋ยว โอ้โอ้โอ้ no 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 อย่างนี้ไม่ดี โอเค เน็ตน่าจะ ดับไปแล้ว ยัง โอเคนะฮะเราทอยสดนะทอยมั่วๆนะเดี๋ยวมันก็ออกเบิ้ลนี่เองเนี่ย เห็นไหมนี่ขนาด skill เบิ้ลไม่ออกยังเบิ้ลให้เลยเพราะว่าตัวเขาดีจริงนะ โอเค เดี๋ยวค้าง น่าเยี่ยม โอเค หาที่จบแป๊บ เดี๋ยวจะบอกเลยว่าจบไม่ได้เดี๋ยวไปเอามือข้างบนครับเนี่ยมาตอนนี้เนี่ย แล้วก็เบิ้ลสองเบิ้ลสองแล้ว skill เบิ้ลอีกทีบินจบโอ้โห เทพขิงกระทิงแดง มันจะออกได้อย่างนั้นจริงเหรอวะ หรือเราเพ้อไปแล้ว น่าจะเป็นอย่างที่สองมากกว่านั่นคือเราเพ้อไปแล้ว เขาน่าจะทอยพลาดนะฮะ ไม่ใช่ละอู้เอาเรื่องว่ะ ต้องตัดก่อนป่ะวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่ยังไงเดี๋ยวเขาต้องมาเอาเมืองคู่ตรงเนี้ยฮะตรงข้างหน้าเราแน่นอน นี่ เราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเดี๋ยวเขาต้องเอามาเมืองเขาต้องเอาตรงนี้เขาเอาตรงนี้เนี่ยตรงเนี้ยศาลเจ้า อะไรเนี่ยเบียโกะนั่นเห็นไหมเขาเอาจริงด้วย นั่นแหละครับเรา เบิ้ลสองไม่ก็ห้าตัดได้เลยนะ โอ้ย จะแพ้แล้วเนี่ย <laughs> จะแพ้ ไม่ใช่แล้วมั้ง โอ้โหแพ้ <laughs> ไม่ โอเคนะฮะ ตัวนี้ก็เท่านี้เนาะ หอมปากหอมคอ โอเค แม่งแพ้อะไรอยู่เนี่ย ไม่ว่าแพ้ได้ไงก็ไม่รู้ ปากหอมคอนะฮะ โอเค โอ้ลืมไปแม่งเล่นโหมดเพชรเล่นชิวไปแล้วอ๋อ เล่นโหมดเพชรนี่ว่ะโอเคนะฮะก็ จบการรีวิวตัวนี้นะฮะโอเคนะครับ บาย ไม่ได้ละเมื่อกี้มันแพ้นี่ มันไม่ใช่อ่ะต้องตั้งใจเล่นมากกว่านี้นะเมื่อกี้แม่งเล่นเกินไป แม่งแพ้ไก่เลย เดี๋ยวคราวนี้เราต้องใจเย็นนะฮะ เราควรจะเปิด7เหมือนเดิมนะฮะตามที่เป็นนะฮะ เมียนี่คุกสวรรค์แน่นอน โอเคนะฮะเราเจอกับใครเอ่ยเจ้าสาวคริสทีนนะผม หมวกนางนี่เป็นตำนาน หูเจ้าเจ็ดไหม หูเจ้า นั่นไงล่ะ <laughs> เจ็ดจริงๆไม่ใช่เจ็ดยับแน่นอนนะโอ้โห แม่งบนกลับมาดูดเขาโอเคนะเป็นเรื่องที่ดีนะ โอเค มาตังมี 19M เอาเรื่องวะล่ะ มันโคตรเยอะเลยมันเพิ่งผ่านรอบแรกตัง 19M เน็ตนี่ช้าน่าดู โอ้โหหมวกออกด้วยว่ะ หมวก 40% นี่โอ้โหเจอไก่เลยไม่ใช่กูแพ้ไก่อีกนะเนี่ย ไม่ดีมั้ง ตาเมื่อกี้นี่ทำไมถึงทำกับเราแบบนี้ แบบว่า ฟึบฟึบ อยู่ดีก็จบอะไรประมาณนั้นโอ้โหทอย11ได้ด้วย คนนี้นี่ขั้นเทพอยู่ ที่เราควรจะทำก็คือทอย12เนี่ยแล้วก็ทอย2โอเคออก10นี่ยิ่งดีเลย จากนั้นก็ทอย4ทอย4นี่ง่ายกว่าทอย2แน่นอนพูดเลย เดี๋ยวเนี่ยทอยแรงไป ทอยแรงไปออก12คือแบบทอยแรงไปเมื่อกี้มันควรจะออก4เฉยๆไม่เบิ้ลนะ มันออก12ได้ไงก็ไม่รู้ นั่นไง คือหวังเบิ้ลออกไงเมื่อกี้ หวังเบิ้ลออกมันมีโอกาสออกแบบออก8อะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงทอย10ข้างหน้าก็ง่ายกว่านะฮะ โอเค ซึ่ง ถ้าเราทอย10ได้ก็จะหมดภาระของลูกหลานนะยิ่งกว่าทำประกันภัยชีวิต ไม่ใช่ไทยประกันชีวิตโอเคโอ้ม้วนประกันสิทธิ์ว่ะเอาเรื่องว่ะ เขานี่ เดี๋ยวเขามีแลนด์มาร์กเลยนะ แต่ไม่กลัวฮะไอ้แค่มีแลนด์มาร์กเนี่ยโอ้ แบบ สมนะที่ ไม่ใส่คุมเต่าโบหกมานะเพี้ยนสมชื่อนะฮะ โอเค โอ้โหได้นางฟ้าด้วย อยากได้ไหมเนี่ย ทอย2ออก5ยังดีฮะ นี่พอทอย2นั้นออก2นะ ว่าจะเอา2ออก5ซะหน่อยอะไรประมาณนั้นโอเคนะแล้วเราทอย10หวังจบไปเลยแล้วกันนะฮะ ทอย10ออก9ยังดีครับผม กินนะ โอเค ถ้าเขาเอาเกาะข้างหน้าได้ผมจะกันเกาะนะฮะ น่ะเขาเอาไม่ได้ครับผม เตรียมตัวตายซะแก โอเคนะเราเอาเมืองตรงนี้เลยนะครับผมฟึบ เยี่ยม โอเคนะครับผมเราก็ ยาวๆฮะ โอ้โหเขาทำอะไรของเขานะฮะผมไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจในตัวเธอว่าเธอทำอะไรอยู่ เขาน่าจะหมดหวังนะฮะว่าผมทอย10ได้แบบฉมังอยู่แล้ว ปึ๊บฉมัง เรียบร้อยนะฮะโอเคนะตัวนี้ก็ ถือจัดว่าเด็ดอยู่นะก็คงเห็น skill กันครบนะฮะทั้ง skill เบิ้ลและ skill บินนะฮะโอเคอันนี้จบของจริงนะฮะ ลืมนะชอบกดไลค์นะหรือชอบการรีวิวแบบนี้ก็กดติดตามด้วยนะครับผม หรือถ้าตัวเองชอบนี่อย่าเก็บไว้คนเดียวนะแชร์เพื่อนด้วยนะคะผม โอเค ก็ ตัวเลขาฮารุนะเอ้ยมันคือเลขายุนอานะฮะแต่ว่าในเซิร์ฟเกาหลีมันคือเลขาฮารุนะนะฮะโอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะ Thanks for watching นะครับผมโอเค See you again next clip สวัสดีครับ